โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะผมวันนี้กลับมาอยู่กันอีกแล้วผมกับเกม FIFA 21 Multiverse ครับผม มหาเทพ The Series กันใน part ที่ 2 นะฮะ หลังจาก part แรกเนี่ยเราได้เห็นพลานุภาพของกัปตันลินการ์ดไปแล้วนะผม แต่ว่าตอนนี้ทีมมหาเทพนั้นยังแข็งแกร่งไม่พอนะครับผม เราจะต้องทำการรวบรวมมหาเทพเข้ามาสู่ทีมให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะผม เดี๋ยวมาดูดีกว่าผมว่าวันนี้เป้าหมายของเราคือใคร โอเคครับ วันนี้จะเป็น big deal เลยนะผม เพราะว่ามหาเทพที่เราจะนำมาสู่ทีมเนี่ย ท่านคือบิดาแห่งมหาเทพทั้งปวงนะผม ท่านเวลเบกซิอุสนะครับผม <laughs> ตอนนี้ท่านไปอยู่กับทางด้านของทีมไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับผม เราต้องไปนำท่านกลับมาจากทางด้านของแอสการ์ดนะครับผม ท่านมัวแต่ไปพักร้อนอยู่นะฮะ ได้เวลาแล้วครับผมที่จะมาดูกันหน่อยซิความสามารถของท่านนะฮะ ถึงแม้ว่าอายุอานามจะเยอะเป็นตำนานแต่ เอ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็น skill move 3ดาวแล้ว weak foot 3ดาว แต่จริง ๆ แล้ว สิ่งที่เราเห็นอยู่มันเป็นภาพลวงตา พลังของท่านนั้น 6-10 ดาวขึ้นไปครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูราคาตัวท่านหน่อยสิ3 ล้านเท่านั้นครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำการคุยแล้วก็ขอร้องท่านนั้นกลับเข้ามาร่วมทีมกับทางด้านของมหาเทพกันดีกว่านะครับผม let's go อ๋อดีใจที่ได้เจอนะ เรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มด้วยการให้ค่าตัวของท่านมหาเทพนะครับผม อยู่ที่3ล้าน3แล้วกันนะครับผม น่าจะพอดีพอเหมาะนะ โอเค นี่คือความเป็นความตายของโลกนะ เราต้องการตัวทางด้านของท่านเวเบซิอุสมาอยู่กับเรา พอจะตกลงได้ไหม3ล้าน3อ่ะ เอ้ย ถ้าเพื่อปกป้องโลกแล้วไม่ขัดข้องใดๆนะฝากด้วยนะ ปกป้องเราจากทาครอปด้วย โอเคครับผม และนี่ก็คือสัญญาต่างๆ ที่ทางด้านของมหาเทพเวลเบกซิอุสต้องการนะครับผมตอนนี้เขาได้ค่าเหนื่อยอยู่ปัจจุบันเนี่ย 46,500 ยูโรกับทางด้านของไบรตันแอสการ์เดียนนะครับผม <laughs> ส่วนตอนนี้นะครับผมสิ่งที่เขาต้องการคือเขาขอเป็นนักเตะแค่นักเตะสับเปลี่ยนก็โอเคแล้วครับผม ระยะเวลาสัญญาที่ท่านจะยอมอยู่กับเราเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับผมและท่านก็จะกลับไปอยู่กับแอสการ์ดนะครับผมไม่มีค่าฉีกสัญญาใดๆนะครับผมเพราะว่าท่านไม่ต้องการครับผม ส่วนตอนนี้ค่าเหนื่อยที่ผมจะให้เขาน่าจะอยู่ที่มัน 60,000 ยูโรแล้วกันนะผมท่านรวยอยู่แล้วท่านคงไม่ต้องการเงินมากกว่านี้ มาดูดีกว่าว่าท่านจะยอมหรือเปล่านะฮะ โอเค เราพร้อมที่จะจ่ายให้กับทางด้านของท่านเวลเบกซิอุสที่ 60,000 ยูโรต่อสัปดาห์ พอจะตกลงได้ไหมครับ นั่นก็เป็นข้อเสนอที่ท่านพอจะรับได้นะ ลูกค้าของผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณ เยี่ยม ขอต้อนรับเข้าสู่ทีม โอเคครับผมผู้ชมตอนนี้ท่านเวลเบกซิอุสนะครับผมหรือแดนนี่เวลเบกนะครับผมมหาเทพเวลเบกก็ได้มาอยู่กับทางด้านของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมหาเทพแล้วครับผมโอ้โหเพื่อจะมาช่วยกันปกป้องโลกนี้ไว้จากทางด้านของทาครอปผู้ชั่วร้ายนะครับผมเอาละครับ ก็ผมยังคิดไม่ออกว่าจะให้ทางด้านของมหาเทพเวลเบกท่านใส่เบอร์อะไรก็ถ้าอยากให้ใส่เบอร์อะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับผมแล้วผมชอบเบอร์ไหนผมจะให้ท่านใส่เบอร์นั้นนะครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับผม pre-season กันที่ South American Continental Cup นะครับผมวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เจอกับด้านของทีมบัวโนสไอเรสนะครับผมเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ของกลุ่มนี้กันก่อนดีกว่านะฮะโอเคครับผมสถานการณ์ของกลุ่ม A นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสามารถเอาชนะมาได้ 2 นัดรวดเก็บไป 6 คะแนนเต็มนะส่วนบัวโนสไอเรสที่กำลังเจอเนี่ยก็ชนะมาแล้ว 1 นัดนะผมมี 3 คะแนนเช่นเดียวกันกับทางด้านของเกรมิโอนะฮะส่วนทางด้านของรายาดอสนี่น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้สำหรับบัวโนสไอเรสสำคัญมากฮะถ้าได้แต้มกลับไปจากการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสที่พวกเขาจะเข้าไปสู่รอบต่อไปนั้นค่อนข้างสวยเลยครับผมส่วนเกรมิโอเองก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะทางด้านของการเจอกับรายาดอสให้ได้นะครับผมก็เป็นการเจอกันแล้วฮะว่าใครจะได้เข้าไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะฮะโอเคครับผมแล้วนี่คือเศษรายชื่อผู้เล่นตัวจริงสำหรับทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะผมทางด้านของทีมมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมมาในแผน 4-2-3-1 ครับผมผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาวิดเดเคอาร์นะผมเซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นวิกเตอร์ลินเดลอฟยืนคู่กับฟิลโจนแบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะผมแบ็กขวาเป็นวานบิสซาก้าครับผมกลางเป็นเฟร็ดยืนคู่กับแม็กโทมิเน่ครับผมปีกซ้ายมาคัสแรดฟอร์ดปีกขวาแดเนียลเจครับผมกองกลางตัวรุกนะผมกัปตันทีนะผมกัปตันลินการ์ดนะและศูนย์หน้าครับผมมหาเทพเวลเบกซิอุสนะครับผมโอ้โหแค่นี้ก็หนาวแล้วครับผมสำหรับทางด้านของทีมบัวโนสไอเรสครับผมที่มาในแผน 4-2-3-1 เหมือนกันนะผมผู้รักษาประตูเป็นแอนดราดานะผมเซนเตอร์แบ็กอีเกียร์ดอสยิงคู่กับโลเปสโดยมีแบ็กซ้ายเป็นฟาบราแบ็กขวาเป็นจาร่านะครับผมกลางรับนะผมคามปูซาโนยิงคู่กับกอนซาเลสครับผมปีกซ้ายอับันโดครับผมปีกขวาซาวิโอกลางรุกเป็นคาโดนาและศูนย์หน้าเป็นคาร์ลอสเตเวสนะครับผมมาห้าได้เจอทีมเก่าซะด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมว่าเวลเบกซิอุสนะครับผมพลังของมหาเทพที่แท้ true นะครับผมบิดาแห่งมหาเทพจะนำพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมมหาเทพไปถึงขนาดไหนครับผม Let's go บรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะสำหรับฟุตบอล South American Continental Cup นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามแซนเดอร์สันพาร์คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านของบัวโนสไอเรสตอนนี้คือนัดเดบิวต์ของเวลเบกค่ะ
Players getting their shirts signed.
เอาละ ครับผม แดนนี่เวล
It's on a much bigger scale than it was back when I used to play in pre-season games, that's for sure.
เบก หรือมหาเทพเวลเบกซิอุส เอาละมหาเทพข้าคือโอ้ยบังอาจเตะมหาเทพอย่างนั้นเหรอข้าคือบิดาแห่งมหาเทพทั้งปวงเอาลูกนี้หลุดมาสวยครับผมมาคาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดให้มาทางด้านเจสซี่ลินการ์ดกัปตันลินการ์ดโอ้โหกลับตัวยิงยังสวยครับผม1-0ครับผมทีมมหาเทพนะผมขึ้นนำทางด้านของโบคาจูเนียร์หรือโบโนสไอเรสไปแล้ว1-0จากกัปตันลินการ์ดสุดเก่งของเราครับผมโอ้โหจังหวะนี้บังอาจเตะมหาเทพนะครับผม <laughs> เตะเวลเบกกระเด็นแล้วเจอเลยครับผมนี่กัปตันโกรธแทนนะครับผมซัดลูกนี้โอ้โห เอาโล่ตีกะโหลกซะก่อนหนึ่งทีฮะจำไว้นะเด็กๆอย่าได้บังอาจหาเรื่องกับมหาเทพเวลเบกซิอุสอีกท่านคือตำนานนี่เอาบทเพลงแห่งมหาเทพไปกล่อมให้ฟังซะไอ้พวกเด็กเวร <laughs> ดำแล้วครับผมนาทีที่7เท่านั้นนะผมจาก กัปตันลินการ์ดนะผม6ลูกไปแล้ว ลุคชอ ออกมาทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดฝากบอลไปที่ทางด้านมหาเทพเวลเบกซิอุสเวลเบกคืนกลับมาที่ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะผมมีพื้นที่เยอะโอ้โหคลึงบอลมาสวยครับผมยังไงต่อไปอีกยังไม่ได้ให้มาทางด้านของกัปตันลินการ์ดซัดลูกนี้โอ้โหด้วยพลังที่เหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัวนะครับผมซัดลูกนี้เข้าไปโอ้โหเต็มข้อฮะวิ่งมาดีใจกับกล้องแล้วเน่โชว์โล่กัปตันให้ดูซะก่อนนะ <laughs> อย่างเท่เลยครับผมโอ้โห วันนี้จริงๆมันควรจะเป็นตอนของแดนนี่เวลเบกนะครับผมแต่ว่ากลายเป็นโอ้โหทางด้านของลินการ์ดผีเข้าแล้วผมโอ้โหเล่นดีจัดๆเลยครับผมลูกนี้จับบอลก่อนนะพลิกหนีทางด้านของกองหลังแล้วซัดดูนะครับผมจับบอลแล้วซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผม เอ้ยโหระวังทางซ้าย <laughs> นี่ไงครับผม on your left no <laughs> สะใจแล้วผมทางด้านของ yuno ใน Universe นี้นะฮะทางด้านเจสซี่ลิงการ์ดนะผมโหโชว์ฟอร์มดีร้อนแรงจริงฮะ7ประตูไปแล้วนะผมใน pre-season ตัวนี้ดักบอล เดียโก้กอนซาเลสให้มา คาร์ลอสเตเวสครับผมคืนกลับมากอนซาเลสพยายามคลึงจังหวะกลับมาที่คาร์ลอสเตเวสจะยิงลูกนี้โอ้โหติดทางด้านของวิกเตอร์ลีเดลเลิฟครับผมแม็กโทมิเน่ลิงการ์ดให้มาทางด้านของเฟร็ดนะครับผมเฟร็ดรอจังหวะให้มหาเทพวิ่งครับผมมหาเทพเวลเบกวิ่งหาที่แล้วผมเวลเบกบอกจงรู้จักของโอดินฟอร์สโอ้โห นี่มันพลังเวลเบกฟอร์สชัดๆครับผมโอ้โหลูกนี้สวยมากครับ ลูกแรกของมหาเทพเวลเบกซิอุสกับการกลับมาอยู่กับทางด้านของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรฮะเวลเบกรอจังหวะพอมีช่องปุ๊บลองปั่นครับผมโอ้โห จริงๆต้องบอกว่าท่านนะครับผมแม้จะมีเพียงแค่ตาเดียวแต่ท่านมองเห็นแล้วฮะว่าลูกนี้เตะไปเฟร็ดจะต้องหลบบอลครับผม <laughs> เฟร็ดบอกไอ้ยากูไม่หลบในหัวแตกแล้วนะลูกนั้น <laughs> ดีว่าท่านมองออกแต่แรกแล้วผมนี่คือพลังรู้ล่วงหน้าของพลังของท่านเทพเวลเบกซิอุสนะฮะเห็นอนาคตล่วงหน้ารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเข้านะครับผมลูกนี้ <laughs> ลูกแรกของท่านมาแล้วนะฮะ และผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนแล้วผมเป็นทางด้านของทีมมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมนำทางด้านของโบคาจูเนียร์หรือโบนัสเรสอยู่ถึง3-0นะผมวันนี้คนที่เล่นได้ฟอร์มยอดเยี่ยมก็คือทางด้านของเมสซี่หรือกัปตันลินการ์ดนะครับผมเล่นเด่นมากๆฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับผมว่าทางด้านของกัปตันลินการ์ดจะทำแฮตทริกได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชมมาลุ้นด้วยกันนะครับ โลเปสลิซานโดโรเปสให้ออกมาที่ทางด้านของอ้าวส่งติดครับผมติดทางด้านของกัปตันลิงการ์ดให้มาเวเบกโอ้โหมหาเทพเวเบกซิอุสกระชากไปแล้วเวเบกไปแล้วลูกนี้หักกลับมาและเรียบร้อยครับผมกัปตันลินการ์ดแฮตทริกได้สำเร็จอีกแล้วผมนี่เป็นแฮตทริกนัดที่ 2 ของกัปตันลินการ์ดในการมาเล่น pre-season ที่อเมริกาใต้นะครับเนี่ยโอ้โหแล้วนี่ฮะบทเพลงแห่งเทพต้องมาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้โหเล่นเข้าขากันพอสมควรนะฮะสำหรับทางด้านเวลเบกซิอุสกับกัปตันลินการ์ดนะฮะโอ้ลูกนี้หักกลับมาโอ้โหนี่คือพลังแห่งเทพเลยนะฮะเนี่ยสามารถที่จะปั่นป่วนจิตใจของกัปตันทีมของโบโนสไอเรสได้นะฮะเนี่ยบอลกำลังจะแบบว่าเห็นบอลอยู่ทางขวาดีๆเอ้าบอลมาทางซ้ายเฉยเลยนะผมไปเข้าเท้าทางด้านของกัปตันลินการ์ดซัดลูกนี้เข้าไปก็แฮตทริกไปได้อีกแล้วนะครับผมโอ้โหเก่งจริงๆครับผมกัปตันลินการ์ดในวันนี้นะฮะ <laughs>
This front, but the deal has now
โอ้โบโนสไอเรสยังตั้งเกมไม่ติดเลยนะผมจอร์แมนคาร์ลอสเตเวสหักบอลลูกนี้กลับมาสวยครับคาโดน่าอ้าวโดนเฟร็ดแย่งมาได้ผมเฟร็ดแย่งมาสวยครับผมให้ออกไปมาคัสแรดฟอร์ดออกมาทางด้านของแดนนี่เวเบกคืนมาเฟร็ดให้ไปทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดหลุดมาดึงจังหวะหนึ่งที่และโอ้โหจะให้ไปมหาเทพบังอาจเองบังอาจ แม็กโทมิเน่ให้มาที่ทางด้านเจสซี่ลิงการ์ดครับผมกัปตันลิงการ์ดพลิกไว้ให้ไปโอ้ให้ไม่ดีครับผม จอร์แมน กอนซาเลสออกมาทางด้านคาร์ลอสเตเวสนะฮะเป็นเกมสวนกลับของโบโนสไอเรสนะครับผมคาร์ลอสเตเวสใช้ความสามารถเฉพาะตัวซาวิโอนี่เป็นคนที่เคยอยู่กับทางด้านของโบคาเอ้ยไม่ใช่เบนฟิก้านะเก่งนะอ้าวลูนิสเอาหูคาร์ลอสเตเวสปั๊มบอลไม่ได้กลับมาที่ซาวิโอคาร์ลอสเตเวสเตเวสคืนมาซาวิโอซาวิโอคืนออกมาคาร์ลอสเตเวสซัดลูกนี้โอ้โหนานี้ แกโกรธที่ฉันไม่ได้ดึงแกเข้ามาสู่ทีมแห่งเทพอย่างนั้นเหรอฮะนี่ก็เป็นโอ้โหกลับมายิงทีมเก่านะฮะคาร์ลิโตนะครับผมคาร์ลอสเตเวสนะฮะและยิงสวยซะด้วยครับผมถึงแม้อายุอานามจะเยอะแล้วแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวพี่แกก็ยังดีอยู่นะฮะเนี่ย ดูภาพช้าฮะเล่นชิ่งกับซาวิโอนะฮะลูกนี้โอ้โหลูกนี้ฟิลโจนอีกแล้วครับผมด็อกเตอร์โจนส์ของเราเป็นบ่ออีกแล้วนานี้ <laughs> โอ้โหแล้วซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งหนีมือดาวิดเดเคอาร์เข้าไปเลยแล้วฮะทางด้านของคาร์ลอสเตเวสนะฮะกลับมายิงทีมเก่ายิงเสร็จแล้วเหมือนไม่มีเยื่อใยเลยครับผม <laughs> นาที 71ครับผมบัวโนสไอเรสไล่มาแล้วเป็น 4-1 นะฮะ คาร์ลอสเตเวสคืนกลับมาที่จอร์แนน จอร์แนนคืนกลับมาเตเวสลูกนี้โอ้โหฟิลโจนไม่ยอมแล้วครับผมมาฮะดักไว้ได้แล้วโอ้โหเกมสวนกลับแม็กโทมิเนแทงมานี่โอ้โหหลุดเดียวๆเลยครับผมแดเนียลเจมส์หลุดมาเดียวๆเอาแล้วท่านไม่วิ่งเอาโอเคท่านไม่เอาก็เป็นทางด้านเจสซี่ลินการ์ดครับผมกัปตันลินการ์ดยิงคือจริงๆเป้าหมายจะส่งให้เวลเบกฮะแต่เวลเบกไม่ยอมวิ่งลงไปในจุดที่จะเอาไว้ยิงประตูนะฮะแกกลายเป็นว่าท่านมีเมตตามากครับท่านวิ่งทำทางให้ครับกลายเป็นทางด้านของกัปตันลินการ์ดวิ่งสอดขึ้นมาซัดประตูที่ 4 ในแมตช์นี้และเป็นประตูที่ 5 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเนี่ยท่านไม่ยอมลงไปในจุดที่ต้องไปยืนครับผมท่านมายืนตรงนั้นทำไมก็ไม่รู้ฮะดีว่ามีทางด้านของกัปตันลินการ์ดวิ่งสอดขึ้นมาฮะแล้วซัดลูกนี้โอ้โห หมดสิทธิ์เซฟครับทางด้านของผู้รักษาประตูบัวโนสไซเรสนะครับผม
Well, his players have followed
วันนี้ ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมจริงๆครับผมทางด้านของทีมมหาเทพนะครับผมโอ้โหสำหรับเจสซี่ลิงการ์ดด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหยิงไปแล้วคนเดียว4ประตูนะฮะกัปตันลิงการ์ดใน part นี้ เปลี่ยนตัวนะฮะในเมื่อท่านทำได้ดีก็เอาออกนะฮะเอากัปตันออกเอาแดนนี่ฟันเดอร์เบกลงมาแทนนะครับผม
They will now make use of their substitute bench.
ทางด้านของโบเนส ได้ทุ่มนะครับผมคาปาโด อ้าวส่งติดทางด้านของดันฟันเดอร์บีกนะครับผม
And only 2 minutes remaining here.
รอแล้วแทงมาทางด้านมหาเทพเวลเบกซิอุสความเร็วกระชากมาลูกนี้ปันโอ้โห พลังแห่งเทพครับผมยิงลูกนี้เข้าไปครับผมโอ้โห6-1ครับผมกลายเป็นถล่มทลายเลยนะนี่ ข้าคือเทพยังไงล่ะจงรับรู้ถึงพลังแห่งเทพเข้าไว้นี่แหละคือบิดาแห่งเทพทั้งปวงนะครับผมเวลเบกซิอุสนะครับผมโอ้โห นี่แหละ นี่ขนาดมีตาเดียวนะเนี่ยถ้ามีสองตาจะขนาดไหน <laughs> บิดาแห่งมหาเทพทั้งปวงฮะเวลเบกซิอุสโอ้โหลูกนี้หลุดมาแล้วยิงคมด้วยนะฮะเนี่ยยิงแบบไม่ต้องรับเลยฮะทำเป็นเล่นไปพี่แกก็เก่งพอสมควรนะฮะอาจจะเก๊ๆก้างๆบ้างผมว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปสัก3ภาคอ่ะมันจะมีภาคตอนที่แกยังอยู่แมนยูอ่ะแกเก่งมากเลยนะฮะเวลเบกเนี่ยเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> ถึงแม้ภาคนี้จะอ่อนลงแต่ก็ยังเก่งอยู่ดี และผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นว่าทีมมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมสามารถอุ่นเครื่องเอาชนะทางด้านของบัวโนสไอเรสหรือพ่อจูเนียร์ไปได้ถึง6-1ครับผมวันนี้ man of match เป็นกัปตันลินการ์ดครับผมยิงไปถึง4ประตูนะครับผมจากเขาเองนะฮะและอีก2ลูกจากมหาเทพเวลเบกซิอุสนะครับผมถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะของทางด้านแดนนี่เวลเบกกับการกลับมาอยู่มหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งฮะ โอเคคุณผู้ชมนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในรอบรองชนะเลิศนะครับผมของฟุตบอลเซาท์อเมริกาคอนติเนนตัลคัพนะครับผมมีตอนนี้4ทีมนะผมที่หลุดเข้ามานะผมมีทางด้านของ AC มิลานจะได้เจอกับเกรมิโยนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านของยอดทีมจากยุโรปอย่างเซบีย่านะครับผมโอเคครับผมมาดูเสร็จรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันได้นะครับผมทางด้านของทีมมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผมผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาวิดเดเคอาร์นะครับผมวันนี้แซรี่แม็กควายกลับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กยิงคู่กับทางด้านของฟิลโจสครับผมแบ็กซ้ายวันนี้ยังคงเป็นลุคชอส่วนแบ็กขวาก็วันวิสซาก้านะครับผมกลางรับ2ตัวเฟร็ดจับคู่กับทางด้านของแม็กโทมิเน่นะครับผมวันนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนทางด้านของมหาเทพลินการ์ดด้วยนะครับผมเพราะว่าเราใช้พลังของท่านเยอะเกินไปนะครับผมแรงหมดนะครับผมปีกซ้ายวันนี้แอนโทนีมาเชียลลงมาเป็นตัวจริงครับผมปีกขวามาคัตแรดฟอร์ดนะครับผมกลางรุกวันนี้เราใช้เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับผมหลังจากเสียตำแหน่งตัวจริงไปนะครับผมให้กับกัปตันลิกาวันนี้ท่านได้กลับมาเป็นตัวจริงนะฮะส่วนทางด้านของศูนย์หน้าเราก็เป็นมหาเทพเวลเบกซิอุสเหมือนเดิมนะฮะส่วนด้านของเซบีย่าเองก็มาในแผน 4-3-3 ครับผมผู้รักษาประตูเป็นราชิกนะครับผมเซนเตอร์แบ็กนะครับผมกนานนองยืนคู่กับเรกิกนะครับผมแบ็กซ้ายเอสกูเดโรครับผมแบ็กขวาเคซุนาบาสครับผมกลางรับเป็นเฟอร์นันโดนะฮะกลางทำเกมเป็นอิวาราคิติชยืนคู่กับทางด้านของกูเอเดชนะครับผมสามประสานแนวรุกครับผมโอคัมโปสมูเนียเอลฮัตดาดีแล้วก็เอ็นเนสรีนะครับผมมาดูดีกว่าครับผมว่าพลังของมหาเทพเวลเบกนั้นจะยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามโอโดรโมนะฮะเราอยู่กันในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอล pre-season ที่อเมริกาใต้คอนติเนนตัลคัพนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับเดเร็กเลนและก็ลีดิกสันนะครับผมส่วนภาษาไทยคำบรรยายโดย G4U นะครับผมวันนี้ทีมมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะเจอกับทางด้านของเซบีย่านะครับผมยอดทีมเก่งจากสเปนนะครับผมผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมอีกคู่หนึ่งจะเป็นเอซีมิลานนะจะเจอกับเกรมิโอนะครับผมจากทางด้านของบราซิลนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันฮะวันนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองเป็นการเดบิวต์นัดที่ 2 ของมหาเทพเวลเบกซิอุสนะครับผมนัดที่แล้วท่านจัดไป 2 ลูกนะครับผมมาดูดีกว่าผมว่านัดนี้นะฮะทางด้านของมหาเทพเวลเบกซิอุสนะครับผมลูกแห่งโอดินนะครับผมจะสามารถแผลงฤทธิ์ได้ขนาดไหนนะครับผมกับการคุมทีมของ yuno นะฮะ ดูนี่ดักสวยครับบาบิซาก้าแม็กโทมิเน่ให้มาที่เฟร็ดยังไงครับผมฝากบอลไปที่เวลเบกซิอุสวันนี้บรูโน่ฟ r นันเดสได้เป็นตัวจริงด้วยนะครับผมเวลเบกซิอุสให้กลับมาที่บรูโน่ฟ r นันส์เอาลูกนี้ให้มายังถึงครับเวลเบกโอ้โหบังอาจมิบังอาจชนมหาเทพมือมึงไงมึงเจอพลังแห่งเทพเข้าไปกดดันสินะวราชิก <laughs> ถึงก็เตะบอลออกไปเลยสินะ แอนโทนีมาเชลทุ่มมาบรูโน่ฟ r นันเดสให้มาเวลเบกรอจังหวะให้มาลูกนี้แม็กโทมิเน่เรียบร้อยครับผมนาทีที่ 15 ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปจากทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะโดยต้องให้เครดิตทางด้านของท่านมหาเทพเวลเบกซิอุสด้วยครับผมโอ้โหท่านแบบว่ามองเห็นอยู่แล้วว่าน้องจะต้องวิ่งขึ้นมาตรงนี้ฮะเนี่ยท่านเอาพลังร่างกายชนไว้ก่อนครับผมแล้วก็ก่อนจะเป็นทางด้านของแม็กโทมิเน่ที่วิ่งขึ้นมาสอดและยิงลูกนี้เข้าไปสวยงามครับผมเนี่ยจับจังหวะเดียวแล้วซัดลูกนี้หนีมือทางด้านของวาชิกเข้าไปเลยครับผมหมดสิทธิ์กันแน่นอนครับผมสุดยอดมากๆครับผม ทางด้านของ yuno บอกว่าโอ้โหนี่แหละนี่แหละถึงว่าทำไมเขาถึงได้ต้องบอกว่าเราจะต้องดึงท่านมหาเทพกลับมาสู่ทีมท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆบรูโน่ ฟ r นันเดสเวลเบกแดนนี่เวลเบกโอ้โหพลิกสวยครับผมให้กลับมาสกอตแม็กโทมิเน่ให้กลับมาแดนนี่เวลเบกอีกทีนึงเวลเบกโอ้โหขึ้นมาสวยครับผมแม็กโทมิเน่หักกลับมาแล้วบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับผมดูบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับผมยิงให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับห่างเป็น2-0ครับผมโอ้โหแล้วลูกนี้เกิดจากใครครับช่องแรกก็มาจากสายตาอันแหลมคมนะผมจากทางด้านของมหาเทพเวลเบกซิอุสนะครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอดนะนี่ฮะดูฮะมหาเทพท่านเห็นแล้วผมโอ้โหให้มาหลุดเลยฮะและแม็กโทมิเน่ไม่หวงบอลครับผมหักกลับมาให้ทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสในตำแหน่งที่ดีกว่านะฮะแปลูกนี้จ่อๆเข้าไปรอบนี้เราเจอทีมที่มีชื่อชั้นแล้วนะครับผมไม่ได้เจอทีมแบบสมัครเล่นแบบพวกเกรมิโอหรือว่า โบคาจูเนียนะฮะคือพวกนั้นนะเก่งในลีกของเขานะแต่ว่าชื่อชั้นอาจจะยังสู้ทีมยุโรปไม่ได้วันนี้เราเจอของจริงแล้วเราก็ทำได้ดีอยู่นะฮะเนี่ย ลูกนี้ทุ่มมาสวยครับแม็กโทมิเน่บรูโน่ ฟาร์นันเดสให้มาแดนนี่เวลเบกเวลเบกมหาเทพซัดลูกนี้โอ้โห แก รับพลังของเทพได้อย่างนั้นเหรอไม่ธรรมดานี่ราชิกโอ้โหลูกนี้แตะมาสวยนะฮะได้ซัดลูกนี้โอ้โหยังเซฟออกไปได้ฮะยิงไม่ค่อยมุมด้วยฮะทางด้านของเวลเบก และผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับผมเป็นทางด้านของมหาเทพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมนำทางด้านของเซบีย่าอยู่2-0นะฮะจากทางด้านของแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่ ฟาร์นันเดสเดี๋ยวมาดูที่ครึ่งหลังครับผมว่าจะมีประตูเพิ่มกันบ้างอีกหรือเปล่านะฮะ ลูกนี้เซบีย่าอ้าวแม็กไววันนี้ลงมาแล้วเหนียวมากฮะใช้ได้อยู่ครับผมเวลเบกแดนนี่เวลเบกครับผมหรือเวลเบกซิอุสครับผมเวลเบกรอฮะแอนโทนีมาเชลชี้แล้วให้ไปครับผมที่มาชิเอาวันนี้มาเป็นปีกซ้ายแล้วมาชิเอากระชากมาเห็นแล้วครับผมให้ไปมาคัดโอ้โห นี่คือพลังแห่งเทพเหมือนกันเลยเนี่ยยิงแล้วเปลี่ยนมิติเลยครับผมประตูบอลยังไม่ทันเข้าประตูเลยครับผมวาร์ปมาหยิบบอลแล้วครับผมทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดนี่สินะ ผลพวงจากการที่ได้ทางด้านของมหาเทพเวเบกมาอยู่ในทีมดูฮะบอลยังไม่ทันเข้าประตูเลยครับผมเฟบ เว็บ <laughs> นี่มันลูกเตะผ่ามิติหรือไงวะเนี่ยนานี้ มาคัสแรชฟอร์ดครับผมยิงนาที54นะครับประตูที่3ของเจ้าตัวในถ้วยนี้นะฮะ กันนาลองลูกนี้อ้าวเสียบอลให้แม็กโทมิเน่ซะงั้นครับผมแม็กโทมิเน่แทงคืนกลับมาที่ทางด้านของแดนนี่เวลเบกครับผมมหาเทพเวลเบกลูกนี้ fake shot โอ้โหหลุดเนี่ยๆแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โห วันนี้แม่งไม่ใช่วันของท่านว่ะท่านเล่นดีแล้วแต่ว่าวันนี้ท่านเป็นพระรองซะเยอะครับผมโอ้ fake shot หลุดมาสวยฮะแล้วซัดด้วยซ้ายเนียนๆแล้วนะ มีการเปลี่ยนตัวเอาเอนิสตรีออกแล้วเอาเป็นลุคเดจองลงมาแทนนะสำหรับทางด้านเซบีย่า โอแคมโปสฝากบอลมาลูกนี้ให้มากูเดสออกมาทางด้านของมูนีเอลฮัตดาดี้นะฮะเจอกับทางด้านโอ้โหแฮร์รี่แม็กไกวร์วันนี้เหนียวจริงครับผมลูกนี้โอ้โหแต่สวยครับทางด้านของแอนโทนีมาเชียลไปแล้วเห็นบรูโน่ ฟาร์นันเดสวิ่งนำทางแทงไปเลยโอ้โหหลุดขนาดนี้บรูโน่ ฟาร์นันเดสซัดประตูที่2ของตัวเองแล้วเป็น4-0สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมโอ้โหวันนี้ทีมมหาเทพมาสุดๆครับผมเล่นดีจัดๆนะครับผมวันนี้กัปตันลิงการ์ดลงไม่ไหวนะครับผมท่านใช้พลังเยอะเกินไปนะฮะต้องพักครับผม <laughs> คือแรงมันไม่มีเลยครับผมแรงหมดมากๆเลยต้องเอาบรูโน่ ฟาร์นันเดสลงมาแทนนะครับผมแล้วลูกนี้โอ้โห ชื่อชั้นสำหรับบรูโน่เนี่ยเวลาลงมาก็มันก็โหดอยู่แล้วนะฮะพลิกก่อนนะผมแล้วก่อนจะปั่นคือต้องบอกว่านี่คือบรูโน่ the แบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ยิงสวยมากฮะประตูที่2ของเจ้าตัวโอ้โหโลเปเตกีนี่เซ็งนะครับผมบ้านะนี่สินะทีมของมหาเทพที่เขาเล่งลือกันไว้ แข็งแกร่งเหลือเกิน นาที67ลูกที่2ของบรูโน่ในทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ แล้วนี้มาอีกแล้วครับบรูโน่ เฟอร์นัน เดสเล่นชิงกับทางด้านของมหาเทพเวลเบกซิอุสเวลเบกรอจังหวะให้ไปทางด้านของเฟร็ดออกขวาไปที่มาคัตแรดฟอร์ดผมแรดฟอร์ดไปสุดเส้น fake shot กลับมาให้ไปเฟร็ดและคืนมาโอ้โหหลุดหมดเวลเบกซิอุสเรียบร้อยครับผมโอ้โหนึกว่าวันนี้จะไม่ได้ยิงแล้วผมสุดท้ายท่านทำมาตลอดก็ต้องมีรางวัลให้กับท่านแล้วผมนี่ไงสุดยอดครับท่านสุดยอดจริงๆเอ้ยเรื่องนี้แค่นี้ยังกระจอกนะพลังของแห่งเทพเนี่ยเจ้ายังไม่ได้รับรู้ทั้งหมดหรอกนะโอ้โหดูนี้ ดูเหมือนแม่น้ำแหวกให้เลยครับผมตอนส่งมากองหลงกองหลังมันหลุดให้หมดเลยฮะ แล้วก่อนจะยิงด้วยซ้ายครับผมผ่านมือทางด้านของราชิกเข้าไปเลยครับผมนี่แหละคือพลังแห่งเทพเวลเบกซิอุสที่ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะจงมาเลื่อมใสในพลังแห่งเทพคนนี้ <laughs> แดนนี่เวลเบกนะครับผมนาที 80 ประตูที่ 3 ของเจ้าตัวนะครับผมในการมา pre-season และเมื่อท่านยิงไปพลังของท่านก็หมดลงต้องรีบเปลี่ยนออกครับผม <laughs> หลายคนหมดแรงเร็วมากเลยฮะของแมนยู มาเชียล และเรียบร้อยครับผมผู้ตัดสินเป่าจบแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นอันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมสามารถบุกมาไม่ใช่บุกสิสามารถเอาชนะทางด้านของเซบีย่าไปได้ถึง 5-0นะผมโอ้โหถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับกับการกลับมาอยู่กันอีกครั้งสำหรับมหาเทพเวลเบกซิโอ้โหแล้วมหาเทพคุยกันด้วยครับผมเวลเบกกับทางด้านของกัปตันลินการ์ดฮะวันนี้เวลเบกเป็น man of the match นะครับเนี่ยเล่นดีจัดๆเลยครับผมต้องมาดูกันต่อไปว่าใน part ต่อๆไปนะครับผมทางด้านของทีมมหาเทพเนี่ยเขาจะไปเซ็นฮีโร่คนไหนมากลับมาอยู่กับทีมได้อีกนะฮะ โอ้โหแล้วดูครับผมจบไปด้วยภาพนี้กันเลยดีกว่าครับผมทางด้านของเวลเบกซิอุสหรือแดนนี่เวลเบกนะผมช่วยยิงลูกสุดท้ายนะผมทำให้ทางด้านของทีมมหาเทพนะเอาชนะทางด้านของเซบียาไปได้ถึง5-0นะครับผมโอ้โหโคตรเท่ครับผม โอเคครับผู้ชมสำหรับทางด้านของซีรีส์มหาเทพ The Series เนี่ยเดี๋ยวยูขอพักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับ part ที่ 2 นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะผมว่าใน part หน้าเนี่ยจะเป็นมหาเทพคนไหนนะครับผมที่จะเป็นคนที่จะได้เข้ามาสู่ทีมของเราคนต่อไปนะครับผมและทางด้านของ yuno แล้วก็ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถปกป้องโลกจากทางด้านของจอมวลายทาครอปได้หรือเปล่านะครับผมเราชมกันต่อได้เลยนะครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมชอบไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง G4U ด้วยนะกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม